สำหรับเครื่องนี้นะคะเป็นเครื่องนับและคัดแยกเหรียญ EUROX รุ่น ห้าสองศูนย์ นะคะ สำหรับเครื่องนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษเลยก็คือ ด้านหลังเครื่องสามารถเปิดออกได้ค่ะ เพื่อที่เราสามารถทำความสะอาดได้หรือว่า มองเข้าไปดูในส่วนของพวกสิ่งแปลกปลอม พวกลูกแม็กหรือหนังยางนะคะ ที่จะหลุดเข้าไปในตัวเครื่องเราสามารถหยิบออกมาได้นะคะ การใช้งาน เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้งานของตัวเครื่องนะคะ ปิดก่อน เปิดปุ่มสวิตช์ด้านหลังเครื่องตรงนี้นะคะ เครื่องจะทำการกวาดตัวเลข มาหนึ่งรอบ จนครบหนึ่งรอบนะคะ เครื่องจะตั้งค่าตัวเลขอยู่ที่ศูนย์คือพร้อมนับแล้วนะคะ สำหรับการใส่เหรียญนะคะ เราสามารถใส่เหรียญคละลงไปได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญสิบบาท เหรียญสองบาทนะคะ เหรียญอ่าเหรียญห้าบาท ทุกประเภทเหรียญค่ะ ใส่คละลงไปได้หมดเลยทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่านะคะ ส่วนวิธีการใส่เหรียญนั้นนะคะ ใส่ลงไปในช่องตรงกลางนี้ เครื่องนี้สามารถรับน้ำหนักจำนวนเหรียญได้ สามร้อยถึง สี่ร้อย เหรียญนะคะไม่เกินนี้ เพราะว่าถ้าใส่มากเกินไปจะทำให้ถาดรองรับเหรียญในตัวเครื่องเนี่ยแอ่นลงได้ จะทำให้เซ็นเซอร์เสียแล้วก็เครื่องนับไม่ตรงได้นะคะ เทเหรียญคละลงไปเลยค่ะ เสียงดังนิดนึงนะคะ กดปุ่มสตาร์ทค่ะ เครื่องจะค่อยๆทำการคัดแยกเหรียญแต่ละเหรียญนะคะ ลงมาในช่องของใครของมันเลยนะคะ ตัวเลขก็จะรันไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับตัวเลขที่โชว์อยู่หน้าจอนะคะ จะเป็นตัวเลขที่คำนวณมูลค่าให้เป็นมูลค่าบาทนะคะ ทั้งหมดที่นับได้จะนับได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ หลังจากที่เครื่องกวาดเหรียญหมดแล้ว หลังจากที่เครื่องกวาดเหรียญหมดแล้วนะคะ เครื่องจะทำการหมุนทวนอีกสักประมาณ สิบ วินาที เพื่อให้แน่ใจว่าเหรียญ ทั้งหมดได้ ผ่านการคัดแยกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ แล้วเราจะมาดูกันว่าแต่ละเหรียญนั้นมีทั้งหมดกี่เหรียญนะคะ โดยการกดปุ่ม Report ค่ะ เหรียญสิบมียี่สิบเหรียญนะคะ กดบวก จะคำนวณมูลค่าให้เป็นสองร้อยบาทนะคะ เหรียญห้าบาทมียี่สิบเหรียญ มูลค่าหนึ่งร้อยบาท เหรียญสองบาทมียี่สิบเหรียญ มูลค่าสี่สิบบาท เหรียญหนึ่งบาทมียี่สิบเหรียญ มูลค่ายี่สิบบาท เหรียญ ห้าสิบสตางค์นะคะ มียี่สิบเหรียญ มูลค่าสิบบาท เหรียญยี่สิบห้าสตางค์มียี่สิบเหรียญ มูลค่าห้าบาทนะคะ เครื่องได้ทำการ report หมดแล้วนะคะ กดปุ่ม C หนึ่งครั้งนะคะ ย้ำว่าให้กดแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ เครื่องจะกลับมาสู่หน้าจอเดิมนะคะ คำนวณมูลค่าทั้งหมดนะคะ ต่อไปเราจะมาดูวิธีการนับแบ่งหรือตั้งจำนวนนับนะคะ เราจะเริ่มจากเหรียญสิบบาทก่อนนะคะ โดยการกดปุ่มเซตค่ะ เหรียญสิบบาทนะคะ แล้วก็มากดปุ่มแบตค่ะ เพื่อที่จะตั้งจำนวนแต่ละเหรียญนะคะ ห้าเหรียญนะคะ สิบเหรียญ เราจะตั้งอยู่ที่สิบเหรียญนะคะ เรามาเซตเหรียญต่อไปค่ะ เหรียญห้าบาทนะคะ สิบเหรียญนะคะ เซตเหรียญต่อไป เหรียญสองบาทนะคะ ตั้งไว้ที่สิบเหรียญเหมือนกันค่ะ เหรียญต่อไปค่ะ เหรียญหนึ่งบาทนะคะ ตั้งไว้ที่สิบเหรียญค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์นะคะ ตั้งไว้ที่สิบเหรียญเหมือนกันค่ะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ตั้งไว้ที่สิบเหรียญ ครบทั้งหมดแล้วนะคะ เรามาดูอีกรอบหนึ่ง เหรียญสิบบาทสิบเหรียญ เหรียญห้าบาทสิบเหรียญ เหรียญสองบาทสิบเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทสิบเหรียญ เหรียญห้าสิบสตางค์สิบเหรียญ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์สิบเหรียญ กดปุ่ม C หนึ่งครั้งนะคะ หน้าจอตั้งค่าเริ่มการนับที่ศูนย์นะคะ การเทเหรียญนะคะ เราสามารถเทเหรียญคละลงไปได้เหมือนเดิมนะคะ กดปุ่ม Start ค่ะ เหรียญสิบครบสิบเหรียญแล้วนะคะ เราเอาเหรียญออกค่ะ แล้วก็นับเพิ่ม กดปุ่มสตาร์ทค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์นะคะ ครบสิบเหรียญแล้วค่ะ กดปุ่มสตาร์ทนับต่อไปค่ะ เหรียญสองบาทนะคะ ครบสิบเหรียญแล้วนะคะ สตาร์ทต่อเลยค่ะ เหรียญหนึ่งบาทนะคะ ครบสิบเหรียญแล้วนะคะ กดปุ่มสตาร์ทค่ะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ครบสิบเหรียญแล้วค่ะ กดปุ่มสตาร์ทค่ะ เหรียญห้าบาทครบสิบเหรียญแล้วนะคะ กดปุ่มสตาร์ทค่ะ เหรียญห้าสิบสตางค์นะคะ ครบสิบเหรียญแล้วนะคะ รวมกับครั้งแรกอีกสิบเหรียญเป็นยี่สิบเหรียญนะคะ เหรียญหนึ่งบาทนะคะ ครบเป็นครั้งที่สองแล้ว รวมกับครั้งแรกสิบเหรียญนะคะ เป็นยี่สิบเหรียญค่ะ เหรียญสองบาทนะคะ ครบสิบเหรียญเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ รวมเป็นยี่สิบเหรียญ สตาร์ทต่อเลยค่ะ เหรียญห้าบาทนะคะ ครบสิบเหรียญเป็นครั้งที่สองแล้ว รวมเป็นยี่สิบเหรียญนะคะ เหรียญหนึ่งบาทนะคะ ครบสิบเหรียญเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ รวมกับครั้งแรกนะคะ เป็นยี่สิบเหรียญนะคะ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ครบยี่สิบเหรียญแล้วนะคะ รวมกับครั้งแรกสิบเหรียญเป็นยี่สิบเหรียญค่ะ เสียงใส่ หลังจากที่ครบทั้งหมดแล้วเครื่องจะทำการกวาดเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีเหรียญตกค้างแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นถ้าเราต้องการที่จะดู report นะคะ ก็กดปุ่ม report ในลักษณะเดิมได้เลยนะคะ ถ้าเราจะต้องการที่จะยกเลิกการนับแบ่งหรือตั้งจำนวนนับนะคะ เรากดที่ปุ่มเซตนะคะ จะเห็นว่าค่ายังคงค้างอยู่ที่ สิบ เหรียญอยู่นะคะ เรากดปุ่ม batch ไปหนึ่งครั้ง ค่าจะกลับมาเป็นศูนย์นะคะ กดปุ่มเซตเพื่อเซตเหรียญต่อไปอีกครั้งหนึ่ง เหรียญห้าบาทนะคะ ค่าคงเดิมอยู่ที่ สิบ นะคะ กดปุ่ม batch ค่าจะเคลียร์เป็นศูนย์นะคะ กดปุ่มเซตไปอีกครั้งหนึ่ง เหรียญสองบาทนะคะ ค่าเดิมอยู่ที่ สิบ เหรียญ กดปุ่ม batch ลงไป ค่าจะเคลียร์เป็นศูนย์นะคะ เหรียญหนึ่งบาท ค่าอยู่ที่ สิบ เหรียญนะคะ กดปุ่ม batch ไป เหรียญจะเคลียร์อยู่ที่ศูนย์นะคะ เหรียญห้าสิบสตางค์ ค่าเดิมจะเป็น สิบ เหรียญนะคะ กดปุ่ม batch ลงไป ค่าจะอยู่ที่ศูนย์ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะคะ ค่าเดิมอยู่ที่ สิบ เหรียญ กดปุ่ม batch ลงไป ค่าจะเคลียร์เป็นศูนย์นะคะ เรามาดูทวนทรัพย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยการกดปุ่มเซตค่ะ ดูในแต่ละเหรียญนะคะ เหรียญสิบ ศูนย์เหรียญ เหรียญห้า ศูนย์ เหรียญสองบาท ศูนย์ เหรียญหนึ่งบาทนะคะ เป็นศูนย์ เหรียญห้าสิบสตางค์เป็นศูนย์ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์เป็นศูนย์ค่ะ ค่าทั้งหมดก็จะกลับมาเป็นศูนย์ กดปุ่ม C เคลียร์หน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับการใช้งานเครื่องนับคัดแยกเหรียญ EUROX ห้าสองศูนย์ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ